ประกันแล้วว่าคันให้คือให้
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่พี่น้องโอนค่าเพลงมาให้เด้อ
การเนื้อเพลง
อ่าเหลือค่าดนตรี
<laughs> เออยังค่าดนตรี
เหลือค่าดนตรีดิ
สาวเก๋เสียงหาว
ค่าเพลงบ่ยากเด้พ่อใหญ่พรน่ะ ว่าจะลูกเต้ามีค่าห้องอัดค่าดนตรี พากันเฮ็ดสมองพ่อใหญ่พรใส่ไว้ให้ลูกให้เต้า
เอาเล่าให้เพิ่นฟังบัดนี้
อันนี้เด้อเนี่ย
ฟังพี่น้องฟังนำกัน
มันมันสิเป็นก่อนลำแบบธรรมชาติง่ายๆเด้อ อันอันอัน สาวลำเพิ่นค่อยแฟนเนี่ย ว่าแล้วเปิดพระมันกังออกมานางหนอแป้นแป้น สาวลำเพิ่นคอยแฟนอายบ่มาสัญญาห่าง อายบ่มา น้ำตา ย้อย นี่เกินเนี่ย ดนตรีกัน พอแล้วแต่เปิดปากกังออกมานั่งสายตาเลือดลอยปูสาดคอยนั่งคอยหลังหันหมอลำไอโทนัดสิมาหาแต่หัวคำไอเป็นแฟนคลับประจำสาวหมอลำชื่นชอบมอบใจจนสาวหมอลำชื่นชอบมอบใจคำคืนนี้บ่มีไอายมาฟังลำน้องโทรตามหลายที่ทั้งแซดทั้งไลน์เกือบเที่ยงคืน
แม่ก็บ่ไปขอเข้าบ้านใน
ก็ยังบ่มีเงาอายเครื่องปิดมิดบ่รับสายนัดยังอายนัดแล้วบ่มาอุ้ยนัดยังอายนัดแล้วบ่มา เฮาที่เงินแวง โอ้ยเดชายเตรียมใจท่าแต่อายโทรมานัดไว้หัวคำสาวหมอสาวหมอลำได้ปูสัตว์ไว้รออายยังดีเด็กซ้ำนี้ยังมีมีนี่ให้โทรไปหาหลายสายบ่ ต่อใช้บ่มีใด โทรนัดมัดใจจนได้ตั้งใจขออีทางฟ้าแจ้งจางฟังขออีทางบ่มีแม่เงาแต่ก่อนแต่ไรบ่เคยผิดนัดกับเรา วันนี้ใจเศร้าตั้งแต่ ตั้งแต่เราออกหน้าเวทีสาวลำเพลินบังเอิญต้องมาผิดหวัง เปิดผ้ากังแต่มองหาแฟนไม่มีไปใส่น้อน้ออายคือมิตรจีรีเปิดสาวลำเพลินละตีหนีไปนำสาวลำขอนแก่นโอ้หนีไปนำสาวลำขอนแก่น อุกจะเขียนผมหน่อยมีแฟนนำเขาคนหนึ่งความสัมพันธ์กำลังลึกซึ้งดึงกันใจแม่นบ่ได้มาไล่ปอนคือเขาแต่มาไล่ใจเฮากะว่าพอใจแล้วเสียงลำลาแวว
อากาศแห้ง ลองเคลียร์สูตรใหม่ หนังศีรษะชุ่มชื้น หมดห่วงเรื่องรังแคไปกับเคลียร์
ได้ลอง Huawei Vision S แล้วนะครับผมว่าแต่ว่ามันเจ๋งยังไงและทำอะไรได้บ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เสียงลำลาแวว มาแล้วเมื่อยามฟ้าสางปิดแล้วผ้ากังของเฮาผู้สาวลำเพลินปิดฮักปิดใจ ที่อายทำให้ยับเยินรักเราผู้สาวลำเพลินจะขอเดินไปตามชะตา ไปทั้งหน้าหาแฟนผู้ไม่คันผู้ใดรับได้มีใจให้อีหลีสาวลำเพลินสาวละเด้อผู้นี้ ผู้นี้ฮักหนึ่งจะเดียวไปสิมาและเลี้ยวลำมองจองไว้ ลำมองมาจองได้สาวลำเพลินคอยแฟน
อ่า
นะครับ อันนี้พ่อยังไม่ได้ทองทอง
สวดสวดพี่น้องขอบคุณนะคะ
เขียนไหม
ขอบคุณสำหรับก่อนนี้นะคะ เป็นการอ่าแจ้งเกิดในลำเพลิน นะคะ สุดยอดเลย ขอให้ดัง ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
มวนมวนอันนี้คือเกอัดเป็นไก่ไว้นะพ่อเนาะอ่า
เออเดี๋ยวพอจัดการให้ย่ำเข้าห้องอัด
อ่า
รับมอบเรียบร้อยนะคะ
รับมอบเรียบร้อย
รับมอบค่ะเอา
อ่า
ครับ
เอา
รับว่า
รับมอบเรียบร้อยค่ะ
อ่า
อ่า
ระหว่างอาจารย์พรชัยสารบัญกับน้องเก๋เป็นลูกศิษย์ลูกหาเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
อ่า
นี่นะคะ
โอ้ยอย่าเป่ามันสิ
นี่นะคะ
หัวสิเนา
นี่
อ่า โอเค สาวลำเพลินคอยแฟนคือของเก๋
อ่า
สุภัตตานะครับ
อ่า
พ่อใหญ่พรชัยมอบให้
อ่าทุกพี่น้อง ดันซอยกันเด้อพี่น้องเด้อให้มัน
คือคือบ่อยากอินดี้อหยังกระโปงกระเปคือเขาอยากให้เป็นต้นตำรับเข้ามาลำเพลินมวนๆนี่ไหม
ให้ ฟังแล้วกะกะม่วนพี่น้องถ้าถ้าดนตรีวันนี้ซิงเกิลนี้ล้านวิวแท้ว้าย
เอ้ยสาธุสาธุ
พี่น้องสนับสนุนก็คือเก่าล่ะพี่น้อง
ในเมื่อเขาสร้างลำเพลินเขาก็ต้องเฮ็ดลำเพลิน
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อนะคะที่มอบเพลงให้ ม่วนม่วนเพิ่นว่า ดันดันดันค่ะพี่น้องดันซอยกันนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ศิลปินทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลมแห้งให้เนาะ
ต้องดีต้องดี
คุณน้องพี่น้องบ่
บัดนี้อีพ่อสิได้
เอา
เมื่อก่อนลูกก่อนหลานเด้
หมวดมันอันนี้แล้วบ่
สิเมื่อหาหลานลงงวดตื่นแล้ว
รอ อี พีสี่ครับ
พ่อสิเมื่ออาจสามารถ
อ่าโอ้สิอยู่นี่ก่อน
สิเมื่อเมื่ออาจสามารถนอนน้ำหลานจะคืนหนึ่งพ่อจังสิเมื่อบ้านแพงเฮา
อืม
มวนยุกี
ไป
อย่า
ม
เตรียม
ลืมเนื้อเด้อ
า
ไปเตรียมการนี่ยังให้ให้ให้มันเร็วกว่านี้ไหม
อย่าเลี่ยมเนี่ยได้น้องกี
ได้แล้ว
ไปมันมันถ่ายอยู่รถแล้ว
ไก่ปิ้งกับมวนแล้ว
มันก็ถ้ามันต้องไปถ่ายอยู่ธรรมดาละ
ว่าอยู่หันแล้วยางไปหันมาไงเดี๋ยวพ่อ
มันไปร้านค้าอยู่แล้ว รถเก๋งมันจอดอยู่พุ่นมัน
จ้าจ้า พ่อนะแล้วยางมาตั้งกี่เดียอันนั้นรถอันอันนั้นรถอันที่เจ้า
ไปพ่อ
จ้า
ค่ะอีพ่อเดินทางปลอดภัยเปล่าก็มาหาลูกเด้อ
เดินทางปลอดภัย
แล้วเจอกันลูก
จ้า
จ้า
อันลูกส่งค่าน้ำมันรถมือเช้าเด้อนั่นมือเช้าค่าน้ำมันรถเด้อ
<laughs>
<laughs> ว่าซั่น
แล้วลืมแล้ว
ค่าน้ำมันรถเด้อนั่นมันฮอดบ้านเด้อ
ไม่หยัง น้ำพอเด้
ส่งเอาเด้เขาส่งให้พอแล้ว
พี่ มาส่ง มาส่งเย็นนี่ไปหยัง
เออเจ้าต้องมาส่งตุกข่อยตุกข่อยส่งให้พอแล้ว
มื้อวานมีดาราเราไปกินนั่นอันนั้นอยู่ไสยาย
กินหยัง
อันอิหยังก่อน
สุกี้อ่ะ
อ่ามีกรอบอิหยังนั่นแหม
มีกวาดอยู่หน้าบ้านนี่แหมเพิ่นว่าแหมเพิ่นว่าอยู่หน้าบ้านแหม
ปะเราไปกินปะ เออปะเราไปกินปะ
เพิ่นว่าอยู่หน้าบ้าน
สดร้อนๆเนาะ ก่อนเดินทางแหมปะ
ไปที่ไหนปะ
ปะ
ปะเดี๋ยวกระเป๋าเงินกันกัน
ชวนพี่น้องไปนำปะพี่น้อง
นั่นไป เอาไปนอกไปทำเลยเนาะ
ไปกินอันมีกรอบก่อนเดินทางสดร้อนๆสิได้มีแรงท้อง
นี่ดีดี ซื้อ
โอ้ขอบคุณนะคะพี่น้องได้เพลงพร้อม
อ๋อตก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 
เดี๋ยวเอาเพลงไว้ก่อนเด้อมันสิสึกน้ำ
พาไปหากินข้าวก่อนแล้วน่ะ
ไปกินอันบะหมี่สดร้อนๆกัน
เพิ่นว่าอยู่หน้าหน้านี่แม่หน้า
เดี๋ยวเอาเอาเพลงไว้ก่อนมันสิถึกน้ำ
เออเอาไว้ดีๆไว้เลย
มันสิถึกน้ำกับพี่น้องเราต้องเก็บไว้ดีๆนะคะขอบคุณคุณพ่อพรชัยนะคะ เพิ่นเคยแต่งเพลงให้เก๋อยู่ แต่ว่าตอนนั้น ตอนนั้น
เสียงยังต่อ กินข้าวกินข้าวกันไหม
เอาพาไปกินข้าว
มาเร็วเอานอนอยู่ไสกะหรี่ นอนใส่มาขึ้นนี่
ในรถ
เอาไอ้ตอนนอนใส่มาขึ้นนี่
ฮะ เลี้ยงเอียงอีก โอ้ยเนาะ
กินข้าว
มามามาสิเลี้ยงมา
ฮะ
มากินอันร้อนๆนี่แหม
เอา มันมาขายกันไหม
เอ้ย
ย่างไปนี่ล่ะ
เอามันจะมีร้านฟังทางนี้บ่มีติ มีร้านเดียวนะบ่ เอา
เอาที่ว่าลาดหนาอิหยังอยู่ไสบุ
ก็ได้ละก็ได้เดียวกันได้ละ
โอ้
ไปทั้งหน้าไปโทษน้ำแข็งกูกินดีๆนะ
บ่ได้กินซ้ำฮะนี่ ว่าจะได้ไปกินน้ำข้างทางบุญละสันสู
บ่ขายซ้ำ บ่ขายซ้ำ
ใส่
เพิ่นบ่ขายว่าสิพากันไปกินแนวกิน
นั่นแม่แก้วนะ
แม่น
แต่ว่าแนวอื่นเพิ่นขายอยู่
บ้าแม่แก้ว แม่แก้วคือสิปิดร้าน
ปิดมาในมื้อนี่เพิ่นสิว่ามันเฮาเมื่อเบิดหวา
บ่ขาย
คือว่าแต่เฮาเมื่อเบิด
จอดกินข้างทางพู้นล่ะเอาข้าวไปนำยายห่อข้าวไปนำไปจอดกินตำบักหุ่งกับไก่ย่าง
แม่น
ไปนำกันพร้อมกันนี่
ก็ซั่นเราก็ไปกินนี่ดิร้านไก่วิเชียรอยู่นี่ใกล้ๆเฮานี่
ไปใส่ก็ได้ว่าว่าจะ
เออ
นี่อยู่หัวสะพานนี่
ว่าจะว่าจะเป็นผู้ชายพ่อสิไปน้ำคน
อะ
สะพานนี่
เออสิเลี้ยงดอกกันไปนั่น
เขาจะไปบ่หัวสะพานนี่ไกลบ่
ไปตัวเด็กนี่แม่เป็นรถประโมทนี่แม่ไปเลยนี่
ไกลบ่หัวสะพานไหม
มุมอันยะไปนี่มันสิเป็น
นี่แม่ข้อสะพานย่างไปนี่แม่
เดี๋ยวเบิ่งรถเพิ่นนั่งก็บ่ได้เพราะสองคน
เออนั่งได้เลยเจ้ากับข่อยนี่สองคนเนี่ย
ปะปะ
ไปสัญญางเข้า
มันไกลบ่ตีนสะพานน่ะ
นี่ดอก
เห็นบ่นั่น
มา
ปะปะ
กงย่างนั่น
มาพี่น้องพากันไปกินข้าว
โอ้เครื่องกิโลอยู่ที่ถูก
โอ้ก็บริหารขาแหน่ มันสิบ่ นั่นนี่เลือดเลือดลมสิบ่แล่นบ่ไหล <laughs> บ่เห็นหุ่งอ่านให้แหน่มันบ่เห็นหุ่ง
อย่าง
โอ้คน
สุปตาเทพไปเทพพระตามูเป็นหัวโจกพระหมูไปหาหลอส่วนวันนี้
คนก็ คนก็บ่ลงเด้เจ็ดร้อยอยู่
เออ <coughs> ขึ้นย้ำไหนพี่น้องก็ขึ้นน้ำย้ำนั่นอยู่
ไปไปนำกันเป็นหมู่เป็นปุ่มจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันจั่งอันนั้น
จะปิดไหลเด้อภาษาก็จากเบิ้งพะนะ
ยาม <laughs> สิบ่อยากกินนำติ
คนถามก็ถามแต่เรื่องเก่าเนาะ ไปแล้วว่าเลิกกันแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย
รับไป
เนาะอันนั้นมันก็เป็นเรื่องบางเรื่องเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็
อย่าอย่าไปถึงเรื่องชะตาชีวิตของคนแล้วแต่ฟ้าสิลิขิต
ค่ะ แม่นค่ะ เฮา เฮาต้องดำเนินชีวิตไปหน้าครับพี่น้องดำเนินชีวิตไปทางหน้าเด้อ
แม่นค่ะแม่น
เนาะ สิ่งใดมันผ่านไปแล้วมันก็คือที่ผ่านไปเฮากลับไปแก้ไขอดีตนี่เฮาแก้ยากเด้พี่น้องเด้อ เนาะจำได้ว่าแก้ไขอดีต แก้ไขยากเราต้องปลงค่ะ
ปง บอกเพิ่นว่าปงคือพ่อใหญ่พรชัยเนี่ย
ค่ะ ต้องเอาปัจจุบันเฮาให้ดีที่สุดครับพี่น้อง
อ่านี่พี่น้อง เชียร์มาว่าดังแน่เก๋รอเวลาเดินสายพบปะแฟนๆ
โอ้ ดีใจหมดนึกว่า
นึกว่าจะ
หน้าเวที
นึกว่าแม่
บ่
ส่งค่าเนื้อเกีย
สิสนับสนุน
พี่น้องมันเชียร์
เจ้าก็ว่า
นี่
มาแห้งจัง
ข่อย
ตั้นเว้าเออว่า
เจ้าว่าข่อยรุ่นคักเนาะ
เออ
มีคนสนับสนุนติ
นึกว่าสิว่ามีคนสนับสนุนค่าอาหารสะดอก
นึกว่าสิว่าโอ้มีคน
รุ่นบางอย่างคักแม่นวะ
มีคนสิเลี้ยงข้าวเราคาบนี้ว่าซั่น
จังซี่แล้วบักเกือกมัน
อุตส่าห์ลุ้น โอ๊ย
บักเกือกมันเว้าขึ้นมาเฮ็ดให้หมู่รุ่นเลย
คือว่าขึ้นมาแต่ละเทื่อ
มื้อนี้
คือบ่ใส่แว่นเก๋
บักเกือก
แว่นตาอยู่ในรถหาบ่พ้อ
พี่น้อง วันหยุดไม่รู้จะดูอะไร
<chuckles>
เอ้า